วันนี้ครับฟุตบอลค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็ยังมีในศึกของกาโชเซียอิตาลีนะครับโคปาเดเรสเปน FA คัพเนี่ยโอ้โหประมาณ 10 กว่าคู่เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงโปรตุเกสซูเปอร์ลีกตุรกีซูเปอร์ลีกนะครับและยังมีกระชับมิตรทีมชาติด้วยนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวหน้าคลิปเนี่ยนะครับเราจะหยิบยก หนึ่งคู่มาฝากกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวใครอยากจะติดตามเพิ่มเติมนะครับ สามารถร่วมครอบครัวกันได้นะครับทางเข้าเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์ส่วนใครอยากได้รับเสื้อฟรีๆนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินแจ็คอินไซด์ไว้ได้เลยนะครับก็วันนี้ครับเรามีไลฟ์สดใน แฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับในรอบเวลา 5 โมงเย็นฝากติดตามด้วยนะครับใครที่อยากจะเข้ามา ฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์ฟุตบอลคู่อื่นเพิ่มเติมนะครับก็ยังไงเดี๋ยว 5 โมงเย็นเราเจอกันนะครับอ่ะมาดูค่ำคืนนี้ครับ FA ครับโอ้โหหลายคู่ผมก็หยิบยกคู่ที่น่าสนใจนะครับก็ในรอบเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับวันนี้ทุกคนได้ติดตามดูกันแน่นอนนะครับมิลวอลอันดับที่ 15 ของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์อันดับ 1 ของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับซึ่งเกมนี้ต้องมาเจอกันในการบอลถ้วย FA ครับ มิลวอลเองนะครับผลงานในช่วงหลังเนี่ยนะครับในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษถือว่าทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับใน 5 เกมหลังก็ยังไม่แพ้ทีมไหนนะครับเป็นการเสมอ 2 และชนะไป 3 เกมนัดล่าสุดส่วนท่านทีมจริงครับเลสเตอร์ซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษพวกเขาไม่ต้องมีอะไรเป็นห่วงแล้วนะครับแล้วก็มีแต้มค่อนข้างที่จะทิ้งห่างอันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับก็ถ้ามาดูองค์ประกอบต่างๆในเรื่องความพร้อมวันนี้ เลสเตอร์อาจจะขาดนะครับตัวรุกอย่างเจมี่วาร์ดี้แล้วก็อีนาโชนะครับซึ่งมีการปัญหาบาดเจ็บนะครับแต่ขุมกำลังหลักอื่นๆก็ถือว่ายังอยู่กันครบวันนี้ครับกำแพงเงื่อนไขนะครับมองว่าเลสเตอร์บุกมาเหนียวกว่านะครับแต่ก็มาดูถ้าภาพรวมจริงเนี่ยต้องบอกว่า มิลวอลเองนะครับก็เรายังคงเอาแน่นอนยังไม่ได้สักเท่าไหร่ครับเพราะว่ายังจะต้องไปโฟกัสในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพราะว่าตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่ 15 ของตารางด้วยนะครับซึ่งแต้มก็ไม่ได้ทิ้งห่างจากอันดับไว้เยอะสักเท่าไหร่นะครับและถ้ามาดูทางด้านเลสเตอร์วันนี้ครับดูแล้วความพร้อมและก็การที่จะเล่นให้เต็มที่เนี่ยคิดว่าวันนี้เลสเตอร์ยังคงพร้อมกว่านะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้หนึ่งคู่ขอเลือกเชียร์ไปทีมฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ฝากติดตามด้วยกันครับพี่น้องท่านใดอยากเข้ามาติดตามเพิ่มเติมคู่ไหนนะครับก็สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับมีทางเข้าอยู่ร่วมครอบครัวกันนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนใครอยากได้เสื้ออยากได้แก้วเยตินะครับก็สามารถทักสอบถามแอดมินแจ็คอินไซด์ได้เลยครับและไว้เจอกันในกลุ่มครอบครัวครับเดี๋ยวจะวางคู่ VIP คู่เน้นแพ็กเกจสเต็ป3แพ็กเกจสเต็ป4ไว้ให้ที่โน้ตกลุ่มครอบครัวครับแล้วเจอกันครับ